ครับตอนนี้เราก็จะไปไหว้คุณยาย
บอกคุณยายก่อน
คุณยายกันนะครับ เพราะคุณยายเลี้ยงเลี้ยงเราทั้งสามวัน
ได้เดี๋ยวขอตัวแล้วจะเดินทางแล้วนะครับ ครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับให้มารบกวนทั้งสามวัน
ไม่เป็นไร เอาก็ว่าจะอยู่ด้วยนะเก่งปลาดุกหลาย
โอ้ยพอแล้วยาย
นั่นดิวันนี้เด็กก็ว่า
ขอบคุณครับ
ไปลุงไหม
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ลูกสาวลูกสาว
จุ๊บกล้องจุ๊บกล้อง
จุ๊บ
เนี่ย
เออตายไปตัดต่อเพลง
นี่
ลุยงานกันต่อ
ยังไม่ได้ไป
มันไปเรียนดนตรีวะนี่
เมื่อกี้เซรั่มอะไร
อะไรนะ
เมื่อกี้เซรั่มอะไร
เซรั่มเซรั่มเซรั่มมาดาม
อืมไปหาอาบน้ำโยโย่อย่าถ่ายมากเขินกล้อง เออ จบ
ครับผม ครับสวัสดีครับ
เดินทางกี่โมง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ภาษาคนดนตรี
บอกยังอ่ะบอกยังอ่ะเข้าใจแล้วมันแก๊งนี้ไม่เป็นมันทำไมไม่เรือเขาสักที
ไปไป
เจอกันครับพี่
ครับผม
ฝากด้วยเด้อจัดการได้เลยครับตามที่คุยกันเลย
ผมแนะนำเรื่องสวนหลักหรือไม่กระเจ้าพญา
โอเคตามนั้นมีแฮงเลยใช่ไหม
ฮะ
มีแฮงทันทีนะ
ไอ้นี่มันรู้ดี
โอ้ยรำคาญเนี่ยแบบทีนั้นน่ะ แล้วก็
โอเคครับ เราจะเริ่มเดินทางแล้ว เดี๋ยวเราจะจากซับตะเคอมุ่งหน้าสู่โคราชนะครับ
เมืองโคราชครับ
เมืองโคราช เราจะเอาเฮงที่ได้ทั้งหมดวันนี้นะครับ ไปตัด teaser กันต่อเพราะว่า
นี่ครับพี่อ๋อเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวตามไปครับก็ปั่นจักรยานครับเมื่อกี้
เดี๋ยว
นี่อันนี้รถสี่ของแท้
นี่รถซิ่งของแท้นะครับ เดี๋ยวเราจะเดินทางจากหำหอมสตูดิโอไปที่หำหอมโปรดักชั่นต่อ
นี่
นี่เป็นไง เดี๋ยวอย่าลืมป้ายนะ เรียบร้อยนะ สวยๆนะ เดี๋ยวมาดคราวหน้ามีป้ายใหญ่แล้วนะ
นี่ครับผมทำป้ายอยู่เดี๋ยวพี่
นั่นเนี่ย
อยากทำป้ายคุณหนุนผมหน่อย
ได้เออ
แกไม่อั้น
เออ
ทำเสือกับมีนะพี่
ได้
เออน่าสนใจทำเสือ
เออทำเสื้อ
อ่าเดี๋ยวมาคุยกัน
ได้ครับ
เดี๋ยวไปหาเงินเปิดหมวกก่อน
เอาเลยดีครับพี่
ครับผมเราเจอกันครับ
ครับ
ถ้าพี่ขับรถออกจากตรงนี้หนูจะพี่จะฟังไม่ได้เพราะหนูไม่มีเน็ต
โอเคครับ เราเจอกันอยู่โคราชครับ